สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For นะครับ ช่องที่สุ่ม skin ROV เดือดที่สุดในประเทศไทยครับผม โอเค วันนี้นะ ขออภัยด้วยที่หยุดไปนะครับ 2 วันนะ เพราะว่าไปพาแบบที่บ้านไปอยุธยานะครับ ก็ไม่รู้ไปพักผ่อนหรือไปเหนื่อยเพิ่มนะไปกลับมาครับ สู้ชีวิตต่อ วงแหวนจันทรานะครับ ขออภัยด้วยอันนี้delay 1วันนะครับ ตอนแรกจะอัดคลิปแต่ว่าแบบเมื่อคืนลูกไม่ค่อยสบายแล้วแบบว่าสถานที่อะไรเงี้ยไม่เอื้ออำนวยนะ ก็ตามนั้นไป โอเค เริ่มต้นครับ 30 คูปองวงแหวนแหละ เดี๋ยวจะเจ็บให้ดูว่า 1 skin เนี่ยมันต้องยังไงอะไรยังไงนะครับ กิจกรรมนี้อยู่ถึง 1 สัปดาห์นะครับ ไปดูกันเลย มีอะไรอีกกล่อง skin ตรุษจีนนะ 1 คูปอง เปิดให้ดูเปิดให้ดูเดี๋ยวต้องมีแน่นอนนะครับ แล้วก็ Dominic Creation นี่ก็แพ็คแบบถล่มทลายถล่มถล่มนะฮะ ไม่น่าเชื่อว่าตัวนี้มันฮิตนะ ฮิตแบบฮิตมากเหมือนกันนะเนี่ย โอเคไปเดี๋ยวมีอะไรเจ็บให้ดูเดี๋ยวขอไล่ครับ นี่วันนี้มีมณีและล่ามณีแลก skin อะไรก็ว่าไปนะครับ เดี๋ยวมาดูรีวิวที่ช่องนี้ตึงๆแน่นอนแบบเข้าใจแบบเบาะแชะแน่นอนนะครับ ว่า1 skin เนี่ยประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยเล่นให้ดูนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้กล่อง skin รวบตึงเนี่ย2อันเนี่ยมันอยู่ที่159นะครับ มาดู skin ที่มันได้รับนะ ก็แอบดีครับ ผมว่ามันดีตรงที่ตัวอิลูเมียเนี่ยนะบ้องเบ๋ฉิงปู่ใส่นะฮะ ก็จัดไปถ้าจะจัดเรียกว่าต้องจัดแพ็คเต็มดีกว่านะครับนะเพราะว่าเพิ่มอีกไออันใหญ่เนี่ยบวกอีก10คูปองครับได้แพ็คเต็มแล้ว ก็ตามนั้นทุกคนไปจริงๆก็ไม่ค่อยอยากจะซื้อละ ID นี้แต่ว่ามัน over value ก็จะจัดไปหน่อยนะครับ เอาละเอาละตาอัญเชิญนะ โอ้โห ยับยับทุกคนอ่ะ เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู ตาอัญเชิญนะไอดีนี้คือแน่นๆนะ โอเค อ่ะ ก็มีอันนี้มา แต่ยังไม่แกะแน่นอนนะครับ ตาม step ของผมนะ ไปวันนี้เราไปดูตัว
Banish evil. Balance.
วงแหวนนะครับ นี่วงแหวนจันทรานะ ผมยังเหลืออะไรบ้างเนี่ย ผมยังเหลือมอทอสยังเหลือดีแลกนะครับเซฟิสกับรอเรียลมีไปแล้วนะ โอเคไปเดี๋ยวดูกันว่ากี่โทเค็นครับ เราต้องการ 15 โทเค็นนะครับ 15 โทเค็นเดี๋ยวขอไปดู rate นิดนึง
Set up your formation.
กดมั่วไปหมดนะครับ ยังรวนอยู่ยังรวนอยู่68% คิดว่าควรจะต้องได้นะ ไป เดี๋ยวสุ่มประมาณ 100 คัมภีร์หรือ 75แหละ สุ่มจนมันได้สัก skin หนึ่งนะครับ 15 โทเค็นนะ ไปเลย let's go แล้วเดี๋ยวพอกดเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวมันก็จะไอ้นี่อีกใช่ไหม มา ไปครั้งที่1ครับ 710 คูปอง 15 โทเค็นอาหาโอเค ถ้าอันนี้แบบ rate แบบ1ต่อ1ตรงไปตรงมานะครับ ไปอันที่2ครับ ยัก โอ้โห ไม่ดี บอกเลยว่าไม่ดีครับ อันที่3ครับ ครั้งที่15ครั้ง ครั้งที่3นะ นี้เรทตรงไปตรงมาครับ ต้องการอีกแค่2อ่ะ ไป จะได้รู้เรทไปเลยนะครับ ต้องแตก 2อัน มันแล้วมันมาให้1ไหม โอ้โห เกินเบอร์นะ อันนี้เรียกว่าแบบ มาแบบล้นๆนะ ไป มันพยายามล่อให้เราเปิดต่อนะครับ แต่ว่าขอโทษด้วยนะ ไม่หลงกลนะ ขอโทษด้วยนะ โอเค มันก็จะเหลือตัวมอทอสกับดีแรกนะครับ ขออนุญาตไปดูก่อนว่า ไอ้พวก skin Moonlight นะ ผมยังขาดอะไรนะครับ นี่ โอเค ผมขอ แลก ดีแลกไปแล้วกันนะ เพราะว่าจะได้ มีตรา จะได้แบบหาตราเนี่ยหายไปอันนึงนะครับ โอเค ตามนั้นนะ มึนๆอยู่เลยนะ โอเค ดีแลกครับผม let's go โอเค
I rule over all the mad.
ก็ สุ่มให้ดูนะครับ เดี๋ยวขึ้น rate ให้นะ แล้วก็เนี่ยประมาณ 15 โทเค็นเนี่ย ก็คือไม่เกิน100คัมภีร์ครับ อยู่ที่ประมาณ 70-80 นะ ก็ถามว่าราคาถ้าสมมติคัมภีร์ราคาเต็มเนี่ย 6 8 48 480 คูปองก็แอบแพงครับ แต่ว่าใครที่เป็นสายสะสมคูปองตุนมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ได้เอาแบบเอาคัมภีร์มา Valor Pass มาหมุนอะไรเงี้ยก็ได้นะครับ แล้วก็แนะนำกันอย่างงี้ว่ามันจะมีกล่องคัมภีร์ขั้นสูงตรงนี้ครับ ใครที่คัมภีร์น้อยอยากเก็บนะครับ ก็มาซื้อตรงนี้ทุกวันนะครับ 24 คูปองนะ แล้วก็ฝากร้านเติมเกม Gor Or For ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอ้อมใหญ่อ้อมน้อยกับผมตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับ เติมเกิน 970 บาท ก็คือได้รับลุ้น มาจับรางวัลตอนต้นเดือนมีนานะครับ ผมแจกอยู่ที่ประมาณ 9,300 คูปองนะครับ 1,240 บาทเนี่ย 5 รางวัลนะครับ 620 บาทอีก 5 รางวัลนะแต่ตอนนี้คือแบบมีประมาณ 200-300 คนแล้วนะ ที่แบบว่ามาลุ้นกับคุณนะครับ โอเค วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เกมก็ค้างเฉย จุ๊บจุ๊บ